ไป แกนครับ สามชั่วโมงก็ยังอยู่นะคอนโด ไม่ได้ไปไหน นะ อ่ะ มาลองขับดิมาขับดิ
มาจับ
เร็วอยากกลับบ้านแล้ว แม่นั่นหนูอยากกลับบ้านแล้ว
บิดกุญแจเองด้วย
ไปเดินหน้า ไปเดินหน้าไปอันเดินหน้า เอ้ยไม่รอ ไป
อุ้ยน้องน้องน้องเห็นน้องป่ะเห็นอุ้มน้อง นี่กับพี่หนึ่งก็อุ้มน้องวะอืม
ง่วงนอนแล้ว
น้องไม่เต็มที่อ่ะ